คุณเคยสังเกตไหมว่าผู้สูงอายุบางคน ดูสบายใจมากเมื่อได้อยู่กับตัวเอง พวกเขาไม่รีบร้อนเติมทุกช่วงเวลา ด้วยเสียงหรือผู้คนเสมอไป แต่กลับเปล่งพลังความสงบแน่วแน่ การอยู่ลำพังไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว สำหรับพวกเขาความสันโดษคือเก้าอี้ตัวโปรด ทั้งสบายคุ้นเคยและคอยพยุงใจ ไม่ใช่ความโดดเดี่ยวแต่คือชีวิตภายใน ที่อุดมสมบูรณ์จากการสร้างไว้ในตนเอง ผู้คนแบบนี้มักมีคุณลักษณะงดงาม น่าชื่นชมและชวนให้เกิดแรงบันดาลใจ ข้อหนึ่งความตระหนักรู้ในตนลึกซึ้ง เมื่อก้าวสู่บั้นปลายชีวิตผ่านทั้งสุขทุกข์มากมาย ผู้ที่รักความสันโดษมักรู้จักตนอย่างลึก พวกเขาใช้เวลาไตร่ตรองอดีตและแบบแผนชีวิต ยอมรับทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนอย่างซื่อตรง ความตระหนักรู้นี้เผยออกในวิถีที่เดิน ไม่ต้องการคำยืนยันหรือการอนุมัติถาวร คุณค่าภายในใจเป็นที่มาของความมั่นคง ครั้งหนึ่งฉันพบครูเกษียณวัยเจ็ดสิบกว่า ทุกเช้าเธอเขียนบันทึกและทำสมาธิ เธอบอกว่าความเงียบทำให้พบตนด้านลึก ความมั่นใจของเธอไม่ได้เอิกเกริกโอ้อวด เหมือนแสงสว่างสม่ำเสมอไม่ต้องพิสูจน์ตน ผู้คนจึงรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้เธอ ข้อสองความเป็นอิสระไม่หวั่นไหว ความสันโดษหล่อเลี้ยงความพึ่งพาตนเสมอ ผู้สูงอายุที่ชอบอยู่ลำพังมักคล่องแคล่ว ตัดสินใจได้เองโดยไม่ต้องขอความเห็นตลอด ไว้ใจตนเองในการรับมือปัญหาต่างๆ ไม่ใช่การปฏิเสธความช่วยเหลือหรือความผูกพัน แต่คือการยืนให้มั่นบนสองเท้าของตน เพื่อนบ้านของฉันเป็นม่ายวัยหกสิบปลาย ดูแลบ้านจัดการการเงินด้วยตัวเองทั้งหมด ยังชอบเที่ยวคนเดียวเปิดโลกและทางใหม่ กลับมาพร้อมเรื่องเล่าผจญภัยเล็กๆมากมาย หลงซอยสวยๆแบ่งปันอาหารกับคนแปลกหน้า ค้นพบสวนลับจนยิ้มได้อย่างภูมิใจ ไม่ใช่เพราะทำคนเดียวด้วยทิฐิแต่เพราะรัก การเป็นกัปตันชีวิตของตนเองจริงๆ ข้อสามจิตวิญญาณสร้างสรรค์ เวลาอยู่กับตัวเองเปิดประตูสู่ความคิด เมื่อไม่มีภาระสังคมคอยดึงสมาธิ ใจจึงได้ล่องเล่นสำรวจและทดลองอย่างเสรี หลายคนแปลความว่างเป็นงานศิลป์อิ่มลึก ทั้งเขียนวาดดนตรีหรือสวนสวยที่รัก ผลงานมักมีชั้นเชิงจากประสบการณ์ชีวิตยาวนาน ฉันเคยไปบ้านศิลปินวัย แปดสิบ ปี ผนังเต็มไปด้วยภาพเขียนมือหลายอารมณ์ บางชิ้นสดใสบางชิ้นนิ่งลึกเงียบสงบ เธอบอกว่างานที่ดีที่สุดมาจากชั่วโมงสงบ ที่ได้จมลงในจินตนาการอย่างเต็มที่ พลังสร้างสรรค์ไม่เพียงให้ผลงานงาม แต่ทำให้สมองคมชีวิตมีความหมาย และจิตใจมีชีวิตชีวาอยู่ทุกวัน ข้อสี่ชีวิตภายในที่อุดม อยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าชีวิตว่างเปล่า ตรงกันข้ามภายในมักเต็มไปด้วยความงาม ผู้รักสันโดษมักคิดลึกไตร่ตรองเสมอ เรียนรู้คุณค่าการทบทวนโดยไม่รีบตอบ สมองเหมือนห้องสมุดที่สะสมปัญญา ความทรงจำและการเชื่อมโยงหลากความคิด คุยกับพวกเขาเหมือนเปิดหีบสมบัติ ไม่รู้ว่าจะได้อัญมณีความคิดใดกลับมา ฉันมีเพื่อนบรรณารักษ์วัย แปดสิบห้า เธอเชื่อมได้แทบทุกเรื่องเข้ากับหนังสือ สนทนากับเธอไม่เพียงบันเทิงแต่งอกงาม ทำให้เรามองโลกกว้างและลึกขึ้น ความลึกของโลกในใจทำให้การอยู่ใกล้ เต็มคุณค่าแม้เธอใช้เวลาลำพังมาก ข้อ ห้า ความยืดหยุ่นทางอารมณ์ ชีวิตย่อมนำพาการสูญเสียและเปลี่ยนแปลง ผู้ที่ชอบสันโดษมักรับมืออย่างสงบ พวกเขาฝึกยืนอยู่กับความรู้สึกให้พ้นทุกข์ ไม่รีบหาสิ่งกลบกลืนหรือพึ่งคนอื่นทันที ไม่ได้แปลว่าไม่ขอพึ่งพิงแต่รู้จังหวะ เพื่อเยียวยาอย่างถูกทางและพอดี ตัวอย่างที่ฉันชื่นชมคือทหารผ่านศึกวัย เจ็ดสิบห้า เมื่อสูญเสียภรรยาคู่ชีวิตหลายสิบปี เขาไม่ปิดใจแต่เริ่มเดินป่าไกลๆ กลางธรรมชาติใต้ฟ้าโปร่งและแนวไม้ เขาค่อยๆพบหนทางเยียวยาความเศร้า ความยืดหยุ่นไม่ใช่การปฏิเสธความทุกข์ แต่คือการอนุญาตแล้วค่อยๆพบสันติ เลือกก้าวต่อไปอย่างสม่ำเสมอทุกวัน ข้อ หก ความกตัญญูรู้คุณและความพอใจ เมื่ออยู่ลำพังเราเริ่มเห็นเรื่องเล็กๆ ที่มักถูกมองข้ามในความเร่งรีบของชีวิต ผู้รักสันโดษมักสุขกับรายละเอียดเรียบง่าย ถ้วยชาร้อนเสียงนกยามเช้าเงียบ แสงเย็นเปลี่ยนสียามอาทิตย์ลับฟ้า ความกตัญญูทำให้เกิดสุขสงบเงียบลึก ไม่ขึ้นกับเหตุการณ์ใหญ่หรือสิ่งเร้าถี่ถ้วน ฉันเคยคุยกับพยาบาลเกษียณวัยเจ็ดสิบปลาย เธอเดินทุกเช้าเพื่อดูเมืองตื่น รู้จังหวะดอกไม้บานรู้เสียงนกต่างกัน ความสุขเรียบง่ายทำให้ชีวิตเต็มเสมอ เตือนเราว่าความพอใจมักเกิดเมื่อหยุดไล่ แล้วเริ่มมองเห็นสิ่งดีที่มีอยู่แล้ว ข้อ เจ็ด ความเอื้ออาทรและความกรุณา หลายคนคิดว่าคนรักสันโดษห่างไกลผู้คน แต่บ่อยครั้งกลับตรงข้ามเพราะมีเวลาทบทวน ความเข้าใจตนเองลึกซึ้งขึ้นทุกวัน จึงเข้าถึงความรู้สึกของผู้อื่นได้มาก พวกเขาฟังเก่งไม่รีบเสนอคำตอบ เป็นเพื่อนที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยจริง ฉันรู้จักนักสังคมสงเคราะห์เกษียณวัย แปดสิบสอง เธออาสาที่ศูนย์พักพิงเป็นกิจวัตร เพียงการรับฟังที่จริงใจและสงบ ทำให้ผู้คนกล้าเปิดใจบอกเล่าเรื่องเจ็บ ความกรุณาของเธอไม่ได้มาจากทฤษฎี แต่มาจากการใส่ใจหัวใจตนและผู้คน ข้อ แปด ขอบเขตที่ชัดเจนและอ่อนโยน หนึ่งในคุณลักษณะน่าชื่นชมของผู้รักสันโดษ คือการปกป้องความสงบของตนอย่างเหมาะสม พวกเขาเรียนรู้ว่าการตอบรับทุกเรื่อง พาไปสู่ความเหนื่อยล้าได้อย่างรวดเร็ว จึงเลือกวิธีและเวลาเข้าร่วมอย่างไม่รู้สึกผิด ขอบเขตไม่ใช่กำแพงแต่คือแผ่นกรอง ให้สิ่งเกื้อหนุนผ่านเข้ากรองสิ่งบั่นทอนออก ฉันนึกถึงป้าของฉันวัยเจ็ดสิบกว่า เธอร่วมงานเมื่ออยากพร้อมบอกปัดอย่างสุภาพ คำว่าไม่ของเธอนุ่มนวลแต่หนักแน่น จึงได้รับความเคารพอย่างแท้จริง ขอบเขตเช่นนี้ทำให้เมื่อเธอไปปรากฏตัว เธออยู่กับปัจจุบันได้เต็มไม่ฝืนใจเลย ข้อ เก้า การเห็นค่าความสัมพันธ์มากขึ้น มิได้ต่อต้านสังคมตรงกันข้ามกลับลึกกว่า ผู้รักสันโดษให้คุณค่าคุณภาพเหนือปริมาณ ไม่สะสมคนรู้จักเพื่อจำนวนล้วนๆ แต่ลงทุนกับสายสัมพันธ์ที่มีความหมาย เมื่ออยู่กับครอบครัวหรือเพื่อนพวกเขาตั้งใจจริง ฟังอย่างลึกเล่าเรื่องด้วยใจไม่เหลียวหาโทรศัพท์ ลุงของฉันวัยเจ็ดสิบปลายคือภาพชัดเจน เขารักค่ำเงียบๆที่บ้านของตน แต่เมื่อพบเพื่อนสนิทกลับทุ่มเทเต็มที่ เวลาลำพังชาร์จพลังให้เวลาร่วมกันสดใหม่ ทำให้ทุกการพบเจอเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ข้อ สิบ อิสรภาพในการเลือก ของขวัญยิ่งใหญ่คือการเลือกอย่างเป็นตัวเอง ไม่ถูกกดดันด้วยค่านิยมหรือสายตาผู้อื่น ผู้รักสันโดษมักใช้ชีวิตตามเงื่อนไขใจตน กำหนดวันเวลาอุปนิสัยและความสัมพันธ์ ให้สอดคล้องกับคุณค่าไม่ใช่เพื่อประทับใจ อิสรภาพนี้มาจากการลองผิดลองถูกยาวนาน รู้ว่าอะไรสำคัญและอะไรปล่อยไปได้ ฉันรู้จักผู้หญิงวัยแปดสิบต้น ย้ายบ้านเล็กใกล้ชายฝั่งเพราะฝันเรื่องเสียงคลื่น แม้บางคนตั้งคำถามเธอไม่ต้องขออนุมัติ ทุกเช้าเธอดื่มกาแฟมองทะเลหน้าต่าง ใช้ชีวิตอย่างที่ใจต้องการจริงแท้เสมอ ความสันโดษมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นความขาด ขาดผู้คนขาดตื่นเต้นขาดความสัมพันธ์ แต่สำหรับผู้ที่โอบรับมันอย่างเข้าใจ ความสันโดษคือผืนดินอุดมและอ่อนนุ่ม ให้คุณลักษณะอย่างการรู้ตนความเป็นอิสระ ความสร้างสรรค์ความยืดหยุ่นทางอารมณ์ ความกตัญญูความกรุณาขอบเขตที่ชัดเจน การเห็นค่าความสัมพันธ์ลึกซึ้งและอิสรภาพแท้ ทั้งหมดนี้ไม่เพียงทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น แต่ยังเกื้อกูลผู้คนที่ได้พบเจอพวกเขา หากคุณเห็นตนเองในคุณลักษณะเหล่านี้ จงภาคภูมิใจและทนุถนอมมันไว้ หากคุณรู้จักใครที่เป็นเช่นนี้บ้าง ลองบอกเขาว่าคุณเห็นคุณค่ามากเพียงใด เวลาอยู่ลำพังไม่ใช่การปิดโลกภายนอก แต่คือการสร้างโลกภายในให้มั่นคง เพื่อจะออกไปสู่โลกภายนอกอย่างชัดเจน ด้วยความเมตตาและความปีติยินดีมากขึ้น